ซ้ำที่ 2 แล้วครับ พี่ปลื้มเก่งมากเลย อ๋อ พอเดินให้ลูกเดินไปก่อน ซ้ำบอล ซ้ำต่อไปอะไรเนี่ย กกอก 440 เมตร แล้วก็หลังแป 3,730 อันนี้ก็จะเริ่มขึ้นเขาอีกแล้ว ถนนลื่นนะครับ ระวังลื่นด้วย รอยคนทั้งนั้น โอ้ย จะจุกเจ๊กตุกเต๊กเลย เอาสวยตามแม่มันวะ
ทีนี้ไม่ค่อยมีการหินเลยเว้ย